วัยรุ่นสร้างตัวมันต้อง My New ID My New Isuzu D-Max กับโฉมใหม่ล่าสุดครับพลานุภาพไร้ขีดจำกัดที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมามาพร้อมกับสีใหม่นะสีเทาโอเปกบอกเลยว่าหล่อมากวันนี้เราจะพามาชมในรุ่น 3.0 Highlander ขับ 2 ยก 0 ที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในตลาดเวลานี้ แล้วเขาก็เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วสำหรับ Isuzu D-Max ส่วนจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง0ถึง100เป็นไงว่าแล้วไปหวนก่อนเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง0ถึง100ใน Isuzu D-Max กันว่า เป็นยังไงกับเครื่อง 3.0 ลิตร ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ไป ฮึบ เกียร์ 2ฮึบ เกียร์ 3 เฮ้ยโอ้โหขึ้นเร็วเนี่ย80ละ ฮึบเกียร์ 4 90โอ้ตกหลุมนิดนึง100 100นิดนึง120โอเคชะลอเบาเบรก อันนี้เครื่องเดิมๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าโห ก็ขับดีนะขับสนุกแต่โอเคแหละถ้าพูดถึงสเปคเนี่ยเดิมๆเนี่ย ก็ยังเป็นรอง บางค่ายบางแบรนด์ผมใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าเครื่องยนต์ DDI Blue Power 3.0 บล็อกเนี้ยใช้มา สักพักใหญ่แล้วนะครับ190 แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์ 3,600 รอบต่อนาทีแรงบิด 450 นิวตันเมตรนะก็ถือว่ารอบแรงบิดเนี่ยมีไม้ใช้ตั้งแต่รอบต่ำเลยก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในค่ากลางๆไม่ได้ขี้เหร่นะก็เนี่ยเป็นค่ามาตรฐานของรถกระบะ ที่ขายอยู่ตอนนี้แต่ว่าโอเคบางค่ายเขาทะลุ200แรงม้าไปแล้วแต่คุณอย่าลืมนะว่าอีซูซุเนี่ย ของแต่งของแรงของซิ่งเทอร์โบปาก44นู่นนี่นั่น remap อุด EGR อะไรก็แล้วแต่ที่ไปทำกันนะ ผมเนี่ยว่ากันที่ท้องถนนเนี่ย คุณก็รู้อยู่แล้วว่า Isuzu D-Max เนี่ย มันเป็นเบอร์หนึ่งผมใช้คำนี้แล้วกันและที่เราเห็นกันในวงการมอเตอร์สปอร์ตแข่ง drag ใช่ไหมแข่ง drag แข่ง circuit อีซูซุก็ล้วนแล้วแต่ ได้แชมป์ทั้งนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์เครื่องการันตีได้อยู่แล้วแล้วเขาก็มีรายการแข่งขันหลักอย่าง Isuzu Race Spirit ที่คุณจะได้เห็นแบบอู่ระดับหัวแถวของประเทศไทยเอา Isuzu D-Max เนี่ยมาทำกัน แล้วมันวิ่งขนาดแบบ ตอนนี้ดีเซลเมืองไทย เร็วสุดเนี่ย จะเหลือ 6 วิแล้วคุณคิดดูแล้วกันว่ามันแรงขนาดไหนแล้วเป็นเครื่องของ Isuzu 3.0 ที่ผมขับอยู่เนี่ยแหละแรงมากนะครับ 402 เมตร วิ่งเกือบ 6 วิแล้ว ตอนนี้เร็วสุด 7.0 กว่าๆโคตรแรงผมบอกเลย ตรงนี้ก็ไม่ต้องพูดกันเยอะเรื่องสมรรถนะการขับขี่นะครับ ส่วน ในเรื่องของ feeling ช่วงล่างเนี่ย ผมขับกระบะมาหลายรุ่นแล้ว ต้องบอกว่า Isuzu เนี่ย เป็นค่ามาตรฐานที่กลมกล่อม คืออาจจะไม่ได้สุดไปด้านใดด้านหนึ่งอ่ะโอเค ถ้าพูดถึงออฟโรดสายลุยอ่ะคุณก็มีแบรนด์ในใจที่นึกออกอยู่แล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้นะ เขามีโช้คฟ็อกมีอะไรคุณต้องซื้อแบบนั้นไปเลย อย่างนั้นเอาไปลุยออฟโรดไปเลย อันนั้นเข้าใจได้ แต่อีซูซุเนี่ยเป็นรถใช้งาน เนี่ยใช้งานทั่วไปใช้งานในเมืองใช้บ้านแบบบ้านๆก็ดีบรรทุกขนของขนผักคุณเห็นอยู่แล้วคอกซิ่งคอกวิ่งต่างจังหวัดขนผักขนเห็ด ขนหมูอีซูซุทั้งนั้น ก็ใช้งานได้ดีนะขับงานใช้งานในเมืองหล่อๆอย่างเนี้ย Highlander เน้นคนเมืองเน้นขับหล่อๆลุยได้นิดหน่อยเพราะว่าตัวรถยกสูงแต่เป็นขับเคลื่อน2ล้อ ก็นุ่มนวลนั่งสบายอาการโยน มีบ้างแต่ว่าน้อยคือมัน อยู่ในค่าที่กลมกล่อมกำลังพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปนั่งสบายไม่แข็งตึงตั้งแม้ว่าช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแหนบแบบรถกระบะก็ตามนะแต่ก็ถือว่านั่งสบาย นะตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ระบบความปลอดภัยตอนนี้อีซูซุเนี่ย เขาก็ใส่มาให้ค่อนข้าง ครบเนี่ยมี blind spot กระจกมองข้างมี blind spot มี rear cross traffic alert ป้องกันการชน ด้านหลังมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังมาให้ความปลอดภัยมาตรฐานที่จำเป็น Isuzu มีมาให้ถุงลมนิรภัยมีให้6ตำแหน่งได้รับมาตรฐานความปลอดภัยอาเซียน NCAP ระดับ5ดาว แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันปลอดภัยขนาดไหน นะเพิ่งทำข่าวไปออสเตรเลียเอาไปทดสอบชนตุ้ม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 ความปลอดภัย5ดาวแค่นี้ก็อุ่นใจแล้วนะครับสำหรับ New Isuzu D-Max นะครับ 3.0 Highlander เนี่ย ทุกรุ่นย่อยเนี่ยเขาก็มีการปรับเพิ่มสีตัวถังใหม่ที่เรียกว่าสีเทา โอเพกนะเป็นสีที่กำลังเป็นเทรนด์นิยมในเวลานี้เลยกับสีเทาแบบนี้นะครับซึ่งหลายท่านเนี่ยก็นิยมซื้อไปแล้วก็ไปตกแต่งเพิ่มเติมนะก็อย่างที่รู้กันว่าเจ้า Isuzu เนี่ยเป็นเจ้าตลาดรถกระบะใครๆก็ต้องขับ Isuzu D-Max นะครับส่วนรายละเอียดจุดอื่นๆที่เพิ่มขึ้นมาก็เริ่มจากนี่เลยกระจังหน้าใหม่แบบ Double Dimension นี่เขาจะมีสีเป็นโครม เทาดำไม่ใช่โครเมียมสักทีเดียวนะเป็นสี two-tone แบบมีตัวโครเมียมด้วยแล้วก็มีสีเทาดำตรงนี้สอดแทรกเข้ามาด้วยก็ให้อารมณ์ที่ดุดันดูสปอร์ตผมบอกเลยว่าสีเทาโอเปกใหม่เนี่ย เอาไปใส่แบบล้อแต่งพวก TE 37สี DGM สีอาชาไหมเนี่ยผมบอกเลยว่าหล่อมากนะครับแล้วส่วนอุปกรณ์มาตรฐานอื่นที่ให้มาเนี่ยก็ครบครันเหมือนเดิมนะไฟหน้าเป็น Bi LED นะโหให้มาครบโคมโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light LED หมดกันชนด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ พร้อมนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเข้ามาในโฉม พลานุภาพไร้ขีดจำกัดก็คือนี่เลยในเรื่องของล้ออลลอย ตัว Highlander เนี่ย 3.0 เนี่ยให้มาล้อขนาด 18 นิ้ว ยางก็เป็นยาง Bridgestone นะครับ Dueler HT นะครับที่ขนาด 265/60 R18 นะครับระบบเบรกด้านหน้าให้มาเป็นแบบดิสเบรกนะครับพร้อมครีบระบายอากาศส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะก็ตามสไตล์ของรถกระบะเขาอยู่แล้วนะครับส่วนอื่นๆเส้นสายด้านข้างอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมกระจกมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็กุญแจเป็น smart key เข้าใกล้รถมี welcome มาให้นะครับมี Follow Me Home ไฟหน้ามีด้านท้ายเป็นไฟ เบรกแบบ LED Duo Sonic นะครับส่วน ไฟถอยกับไฟเลี้ยวเนี่ย ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะก็นิดนึงนิดนึงแต่ว่ายังไงเขาก็ขายดีที่สุดแล้วแต่ผมชอบจริงสีใหม่เขาเทาโอเปกเดี๋ยวไปดูภายในดีกว่าว่าให้อะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจริงๆก็คือในเรื่องของเบาะนั่งนะครับเป็นเบาะหนังแล้วก็มีเทคโนโลยี Coolmax นะครับที่ช่วยระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ซับแรงกระแทกกระเทือนจากพื้นถนนเนี่ยได้ดีขึ้นก็ทำให้การขับขี่เนี่ยมันรู้สึกนุ่มนวลแล้วก็กระชับขึ้นแล้วก็เบาะผู้ขับเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าแบบ8ทิศทางนี่เพิ่มเข้ามาเฮ้ยโอ้โหอันนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับแล้วก็ส่วนอุปกรณ์มาตรฐานอื่นๆการตกแต่งอื่นๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาในตรีมเดิมนะครับอันเนี้ยอย่างคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเขาทำเป็นแบบ sharp horizontal นะครับก็แยก layer กัน2ชั้นแล้วก็ตกแต่งด้วยสี black chrome แล้วก็สีซาตินนะตัดสลับกันก็ทำให้มันดูพรีเมียมแล้วก็ดูสปอร์ตหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับจอตรงกลางก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ตรงนี้แล้วก็เป็นจอทัชสกรีนนะครับนี่ลื่นมือเลยนี่ปื๊ดปื๊ดนะปรับได้หลากหลายตรงนี้ก็ใช้งานง่ายแต่ตรงนี้เป็นจอแบบเดิมอยู่แล้วหลายท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วสำหรับเจ้า Isuzu D-Max นะครับพวงมาลัย multifunction มีมาให้ Cruise Control มีมาให้ระบบควบคุมเครื่องเสียงมีมาให้นะครับนี่จุดเสียบ USB AUX Power Outlet 12 โวลต์มีมาให้หน้าจอเป็นจอดิจิตอลแล้วก็มีมาตรวัดเป็นเข็มอนาล็อกแล้วก็มาตรวัดความเร็วเป็นเข็มอนาล็อกเช่นเดียวกันนะครับอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆก็ไม่มีการปรับเพิ่มนะมีแค่เพิ่มเบาะที่มี Coolmax เพิ่มเข้ามาเท่านั้นนะครับแต่แค่นี้ก็บอกตรงว่าขายไม่ทันแล้วอ่ะอันดับหนึ่งมาตลอดทุกเดือนแค่นี้ก็ขายดีมากๆแล้วขับยังไงก็หล่อนะเดี๋ยวดูด้านหลังหน่อย4ประตูกว้างไหมนั่งสบายไหมนะครับไปดูกัน ภายในตอนหลัง มับเข้าให้โอ้กว้างอยู่4ประตูนั่งสบายเลยบอกเลยว่าโห เหลือเฟือเหลือเฟือพื้นที่ legroom headroom headroom อาจจะชิดๆหน่อยคนตัวสูงอาจจะชิดเพดานหน่อยแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สบายนี่รถกระบะนะคุณ4ประตูคือนั่งเดินทางไกลๆไม่เมื่อยเลยแล้วก็นี่ มีแอร์หลังมาให้ด้วย ครบนะครับมี USB แบบ 2.1 Type A มาให้มีที่เกี่ยวของมาให้ ก็ครบนะมีมือจับนี่ มี2ฝั่งเลยเวลาไปลุยเส้นทาง ธุรกันดารสมบุกสมบันมีที่จับมาให้มีที่จับด้านบนมาให้พนักวางแขนมีไหมมี พนักวางแขนทำดีด้วยมี จุดล็อกแล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำ2ตำแหน่งเฮ้ยโอเคเลยแล้วเบาะเนี่ยอย่างที่บอกเบาะเขาทำมาดีจริงๆเป็นเบาะหนังนะครับนั่งสบายตัวนี้เดินทางไกลๆไม่เมื่อยล้าลืมภาพรถกระบะเก่าๆไว้ได้เลยนะครับที่ต้องคิดว่าเอาไว้ขนของเอาไว้อะไร4ประตู Highlander ของ Isuzu D-Max บอกเลยว่า นั่งสบายทั้งตอนหน้าและก็ตอนหลังนะครับพื้นที่เหลือเฟือจริงๆสุดท้ายยังไงนะครับผมก็เชื่อว่า Isuzu D-Max มันก็ยังเป็นเจ้าตลาดของรถกระบะในประเทศไทยอยู่เสมอนะครับแม้ว่าการปรับโฉมใหม่เนี่ยจะเพิ่มแค่สีตัวถังสีเทาโอเพคใหม่อาจจะเพิ่ม กระจังด้านหน้าที่รูปแบบใหม่ล้อแม็กแบบใหม่เบาะนั่งภายในแบบใหม่ แต่สมรรถนะโดยรวมแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆมันก็เอื้อให้ Isuzu เนี่ยเป็นเจ้าตลาดของรถกระบะเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาขายต่อใช่ไหมศูนย์บริการความทนทานของเครื่องยนต์บล็อก 3.0 DDI เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าโหขายมาตั้งนานนะครับ ก็ยังขายดีอยู่ประหยัดน้ำมันนะขึ้นชื่ออยู่แล้ว Isuzu อันนี้แหละคือจุดแข็งแล้วก็จุดขายหลักที่ทำให้ใครหลายคนที่ต้องการรถกระบะเนี่ยก็มองหา Isuzu แล้วก็การปรับใหม่ครั้งนี้การได้สีตัวถังสีเทาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าในรุ่นอื่นๆในตลาดแบรนด์อื่นเนี่ยสีเทาแบบเนี้ยไม่ค่อยมีนะ Isuzu เขาก็ชิงทำออกมาก่อนแล้วก็เป็นสีที่รับกับเทรนด์ใหม่เดี๋ยวนี้เทรนด์เนี่ยเขามาสีเทาๆนมๆแบบเนี้ยมันแต่งขึ้นแล้ววัยรุ่นสร้างตัวทั้งหลายเนี่ยก็ชอบเอา Isuzu D-Max เนี่ยไปตกแต่งกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งนะครับที่มีอุปกรณ์ตกแต่งรองรับมากมายส่วนในเรื่องของรายละเอียดการขับตรงนี้ก็คงไม่ต้องพูดกันเยอะนะหลายท่านก็รู้อยู่แล้วเครื่อง 3.0 นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด Revtronic มันขับดีอยู่แล้วนะครับแล้วของแต่งของซิ่งของแรงเอาไปทำนู่นนี่นั่นโอ้ยเต็มตลาดคุณเดินไปที่ไหนคุณก็เจอ Isuzu D-Max แรงๆทั้งนั้นตอนนี้ก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ที่นิยมสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวส่วนราคาจำหน่ายนะเครื่องยนต์ 3.0 Highlander ขับ 2 ยกสูงเนี่ยตอนนี้ท็อปสุดแล้วของ Highlander 3.0 ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณ 1,060,000 บาท ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสีตัวถังด้วย สีขาวแพงสุด สีเทาก็มีเพิ่มตังค์นิดนึงนะครับ แล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานของรุ่นย่อยอื่นๆของ Highlander เนี่ยก็จะแตกต่างกัน แต่ราคาเนี่ยจะประมาณ 1,060,000 บาทเป็นต้นไปนะครับ สุดท้ายก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมมอนเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ